แต่ได้พอดีปุ๊บ ไอ้ถังซาลาเปากับถัง
มันถ้าไปซื้อในนครกิโลนะลุงเทียมเข้าไปให้ลูกสาวเข้าไปในเว็บ ในเฟซอ่ะมันจะขายประเภทเนี้ยมันจะมีประมูลวันหนึ่ง
มีประมูลด้วย
มีประมูลเริ่มต้นที่200อ่ะ บางทีเราอาจจะได้ถูกด้วย
ครับผมตอนนี้
ถ้ามันมีคน
เรากำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางไป
ผมไป ผสมตะแกรงประมูล
ดูนกกันแล้วนะฮะวันนี้ผมมีโปรแกรมว่าจะ
มีคนให้ราคาอ๋อราคาไม่ถึง
พา
ขอยก
กลุ่มชมรม
เก็บเลย ขาย
รักนกนะและธรรมชาติจากกฟผ.แม่เมาะนะฮะลำปาง
คือประมูลมันต้องการให้ได้สูงไง
ไปดูนกที่บริเวณสระหลวงครับหลังจากที่เราไปสำรวจกันมาแล้วนะฮะ
สมมติว่าราคามันตั้งต้น 5,500เงี้ย
มีนกประเภท เป็ดน้ำอยู่แล้วก็มีพวก
ขายก็ได้ให้แค่ 5,500ประมูลบางคนก็
ก็ไม่รู้อ่ะ
6,000 7,000 คนให้ 4,500
อินทรีปีกลายแล้วก็ เหยี่ยวนะฮะ
ไม่ได้ใครไปเอา
หลายชนิดที่อยู่ในบริเวณนั้นรวมถึงนกแขวกด้วยนะครับ
มันไม่ ตั้งต้น
วันนี้ เราจะพาไปดูในจุดที่เราเคยสำรวจไว้กับ
ราคาไม่ได้
คุณต้อยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายในวันนั้น ผมไม่รู้ว่าวันนี้เราจะโชคดีเหมือนวันนั้นหรือเปล่านะแต่ยังไงเมื่อวานนี้เราก็โชคดีในเรื่องของการได้ไปดูนกตีนเทียนกันแล้วอยู่
ราคาเท่าไหร่วะ
ครั้งหนึ่งแล้วนะเจอเป็นฝูงเยอะเลยเดียวครับซึ่งแต่ละท่านก็บอกว่าประทับใจมากที่ มีนกเยอะขนาดนี้นะฮะ
ก่อน
แต่ตอนนี้ครับ
อย่างนี้ไม่ถูกอ่ะ
แต่ละคนก็เริ่มจะ
โดนด่ากะ
อันนี้จะมีตัวเป็นตวงน้
กินข้าวรองท้องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ำมันจะต้องได้ประมาณตัวใดแต่มันจะมี
ราคาไม่ขยับเลยขออนุญาตยกเก็บ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์เมื่อคืนว่าจะดูดาวไม่บอกผมผมเลยไม่ได้ดูเลย
โอ้ อุตส่าห์เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมลูกค้าไม่มา
<laughs> ครับ
ไม่ไปเนาะ
แล้ววันนี้เราเตรียมอุปกรณ์ในการดูนกอย่างเดียวเลยนะครับนะ
อยู่นกอย่างเดียว พร้อมครับพร้อมพร้อม
ครับนี่ เตรียมตัวกันแล้วนะฮะ
เอาหุงกาแฟอาหารว่าง
โอเค ก็
เนี่ยให้
เดี๋ยว ในการดูนกนะฮะเราก็จะไปดูบรรยากาศที่สระหลวงกันอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่า ความรู้ในเรื่องของการดูนกของพวกอาจารย์แต่ละท่านที่มาดูนกในวันนี้เราคงจะได้เก็บเกี่ยว
เอาปนกันครับเอาเขย่าปนกันแล้วก็
เอาไว้เป็นประสบการณ์นะเผื่ออนาคตข้างหน้าเรา
คนเข้าไปมันจะได้ กาแฟร้อนๆ
จะได้มีนักท่องเที่ยวมาแล้วเราสามารถให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวได้ละเอียดขึ้นนะเดี๋ยววันนี้น้องผืนป่าจะติดตาม กับ กลุ่มของพวกเราไปด้วยนะไปเรียนรู้กับพวกอาจารย์กันนะครับผมถ้ายังไงก็ ไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะผมใน การดูนกที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายนะครับผม <laughs> บ๊ายบาย
บอก
เจอกันครับคลิปหน้า